กระสุนที่ใช้นั้นมีจำกัด เวลาก็เช่นกัน ดังนั้นจงใช้และบริหารมันให้ดีที่สุด สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Captain O Story และในตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีสงคราม ที่เป็นก้าวแห่งการพัฒนาระบบการยิงแบบต่อเนื่อง หรือการยิงแบบแมกกาซีนภายในรถถังนั่นเอง ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการของเทคโนโลยีสงครามชิ้นนี้มีชื่อว่า รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง สัญชาติสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งเป็นรถถังที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการยิงแบบต่อเนื่อง ภายในตัวรถถังนั่นเอง ซึ่งเป็นความแตกต่างจากรถถังที่ใช้ในกองทัพสหรัฐอเมริกา และในหลายๆประเทศนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เชิญไปติดตามรับชมข้อมูลของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง ได้เลยครับ ในส่วนข้อมูลประวัติของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง ถูกพัฒนาครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งตรงกับช่วงระยะเวลาในการเกิดสงครามเกาหลี เป็นเหตุที่เกาหลีเหนือนั้นลุกรานเกาหลีใต้ จึงส่งผลให้สหรัฐอเมริกาจึงจำเป็นจะต้องยื่นมือให้ความช่วยเหลือนั่นเอง กลับมาในเรื่องของเรากันต่อ รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ได้มีการพัฒนารูปแบบตัวถัง บนรูปแบบของรถถังกลาง เอ็ม สี่สิบแปด Patton ของสหรัฐอเมริกา จึงส่งผลให้รูปแบบของตัวถัง ระหว่างรถถังกลาง เอ็ม สี่สิบแปด Patton กับรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นมีความคล้ายคลึงกันนั่นเอง และในส่วนของป้อมปืน รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ได้มีการออกแบบป้อมปืนให้สามารถใช้มุมกดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งได้มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงติดต่อกันได้นั่นเอง หรือการยิงแบบต่อเนื่อง จึงทำให้รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น มีความพิเศษในเรื่องของการยิงที่สามารถยิงแบบแมกกาซีนได้นั่นเอง รวมทั้งโครงการของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง ได้มีโครงการพัฒนาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และสิ้นสุดลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเปิดทางให้กับรถถังรุ่นใหม่ๆของสหรัฐอเมริกา อย่างรถถังกลาง T เก้าสิบห้า นั่นเอง และในส่วนของการผลิตรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ได้มีการผลิตออกมาใช้งานจริง และได้เข้าสู่ในรูปแบบของการทดสอบในสนามทดสอบนั่นเอง และนี่คือข้อมูลประวัติของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลโครงสร้างของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง เราสามารถจำแนกได้อย่างเป็นสองส่วน นั่นคือส่วนของป้อมปืน และในส่วนของตัวถัง ในส่วนของตัวถัง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ได้มีการใช้ตัวถังมาจากรถถังกลาง เอ็ม สี่สิบแปด Patton ของสหรัฐอเมริกา จึงส่งผลให้ตัวถังของทั้งสอง ระหว่างรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง กับรถถังกลาง เอ็ม สี่สิบแปด Patton นั้นมีความคล้ายคลึงกันนั่นเอง รวมทั้งในส่วนของป้อมปืน รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นนี่มีการใช้ป้อมปืนที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานของมุมกดนั่นเอง เพราะสามารถใช้มุมกดที่มีจำนวนมากกว่ารถถังรุ่นอื่นๆของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และในส่วนของตัวปืน นั่นคือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ได้มีการติดตั้งชุดยิงระบบการยิงแบบต่อเนื่อง หรือการยิงแบบแมกกาซีนนั่นเอง จึงส่งผลให้การยิงของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น มีประสิทธิภาพและสามารถยิงต่อเนื่องได้นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลโครงสร้างของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลยุทธวิธีการรบของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นมีความเหมาะสมสำหรับในการต่อสู้บริเวณเนินเขา เพราะสามารถใช้มุมกดที่มีเป็นจำนวนมากในการต่อสู้กับศัตรูได้นั่นเอง และในส่วนของปืนใหญ่ รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นได้มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบแมกกาซีนเข้าไป จึงสามารถโจมตีศัตรูได้หลากหลายเป้าหมายได้นั่นเอง ภายในเวลาเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ารถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นนำมาสู้ในภูมิประเทศทั่วไป ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการรบได้ เพราะเนื่องจากรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น เป็นรถถังกลางนั่นเอง จึงสามารถประยุกต์การรบได้ทั้งในการบุกและในการตั้งรับนั่นเอง ในการบุกรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น สามารถใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ในรูปแบบของการยิงแบบแมกกาซีน โจมตีเป้าหมายที่มีจำนวนมากได้นั่นเอง และในส่วนของการตั้งรับ รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นด้วยการที่ใช้ตัวถังของรถถัง เอ็ม สี่สิบแปด Patton จึงสามารถมีความแข็งแกร่งในเรื่องของเกราะในการต่อสู้และการตั้งรับได้นั่นเอง จึงส่งผลให้การตั้งรับของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง รวมทั้งปืนใหญ่ที่มีการต่อสู้แบบแมกกาซีน หรือการใช้งานแบบแมกกาซีนนั่นเอง จึงส่งผลให้โจมตีเป้าหมายที่หลากหลายได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ และนี่คือยุทธวิธีการรบของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลการผลิตรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นถูกออกแบบโดยบริษัท Remanufacturing Company United Shoot Machine Corporation Detroit Arsenal ซึ่งเป็นผู้ออกแบบรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ และในส่วนผู้ผลิตรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ มีชื่อว่า Remanufacturing Company United Shoot Machine Corporation Detroit Arsenal ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันสำหรับในการออกแบบรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ โดยโครงการของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ได้มีการพัฒนามาตั้งแต่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และสิ้นสุดลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลาทั้งหมดทั้งสิ้น เจ็ด ปีนั่นเอง โดยโครงการของรถถัง T ห้าสิบสี่ ของสหรัฐอเมริกาที่ได้มีการผลิตออกมานั้น ได้มีการผลิตออกมาทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่รุ่น T ห้าสิบสี่ รุ่น T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง และรุ่น T ห้าสิบสี่ อี สอง นั่นเองครับ รวมทั้งหมด สาม รุ่นนั่นเอง ไม่ได้มีการเปิดเผยจำนวนที่มีการผลิตออกมานั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลการผลิตรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง เราสามารถจำแนกอาวุธของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นออกได้เป็นสองส่วน นั่นคืออาวุธหลักและอาวุธรอง ในส่วนของอาวุธหลัก รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นได้มีการใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบรุ่น แอล หกเจ็ดจุดสาม ที หนึ่งสี่ศูนย์ อี สอง ซึ่งเป็นระบบการยิงแบบต่อเนื่อง โดยมีการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ โดยการยิงแบบต่อเนื่องของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น เป็นการบรรจุแบบแมกกาซีน ซึ่งภายในแมกกาซีนหนึ่งแมกกาซีนนั้นนะครับ จะมีกระสุนบรรจุอยู่สามนัดนั่นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่ารถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ สามารถยิงกระสุนสามนัดนะครับ ในเวลาที่ติดต่อกันได้นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลของอาวุธหลักของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธรองของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น มีอยู่ทั้งหมดสองกระบอก โดยกระบอกแรกนะครับ ใช้กระสุนแบบ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ สี่ อี หนึ่ง ซึ่งเป็นปืนกลร่วมแกนภายในปืนใหญ่ของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ซึ่งจะอยู่ในบริเวณป้อมปืนนะครับ ติดคู่กับปืนใหญ่ของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ และอีกกระบอกนะครับ ได้ใช้กระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบรุ่น เอช บี เอ็ม สอง Machine Gun ซึ่งเป็นปืนกลที่ติดตั้งอยู่บนเพดานรถถังของรถถัง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับผม โดยเป็นปืนที่สามารถใช้ในการต่อสู้ และสามารถใช้ในการกวาดล้างเคลียร์ทหารในบริเวณโดยรอบของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลของอาวุธหลักและอาวุธรองของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลพลประจำรถของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นได้ใช้พลประจำรถทั้งหมด สี่ นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการรถถัง พลขับ พลปืน พลบรรจุกระสุน รวมทั้งสิ้น สี่ นาย ภายในรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลพลประจำรถของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง เกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้นเราสามารถจำแนกออกได้เป็นสองส่วน นั่นคือส่วนของป้อมปืนและในส่วนของตัวถัง ในส่วนของตัวถัง ด้านหน้าหนา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ด้านข้างหนา เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และด้านหลังหนา สามสิบแปด มิลลิเมตร และในส่วนของป้อมปืน ด้านหน้าหนา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ด้านข้างหนา หกสิบเก้า มิลลิเมตร และด้านหลังหนา ห้าสิบ มิลลิเมตร นั่นเองครับ ซึ่งค่าของเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา เพราะมุมเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น มีทั้งการโค้งมนและความเป็นเหลี่ยม จึงส่งผลให้เมื่อกระสุนนะครับมาตกกระทบในบริเวณเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ ค่าของเกราะนั้นมีโอกาสทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงได้นั่นเอง เพราะความโค้งมนและความเป็นเหลี่ยมของเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ จึงส่งผลให้ค่าของเกราะนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับผม และนี่คือข้อมูลเกราะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ มีน้ำหนักทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าสิบ ตัน มีความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ เมตร มีความกว้างอยู่ที่ สามจุดหก เมตร มีความสูงอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า เมตร ใช้เครื่องยนต์แบบ เอ วี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ห้า บี ให้กำลังแรงม้า แปดร้อยสิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง จะมีระยะปฏิบัติการได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรนั่นเอง และในส่วนของระบบป้องกันการสั่นสะเทือนของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ใช้เป็นระบบของ Torsion Bar นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลจำเพาะนะครับของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ช่วงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง ในความคิดของผมนะครับ ถือเป็นรถถังคันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากของสหรัฐอเมริกา เพราะใช้ระยะเวลาในการพัฒนาโครงการเพียงแค่ เจ็ด ปี แต่ก็สามารถนำรูปแบบการยิงแบบต่อเนื่อง หรือการยิงแบบแมกกาซีนเข้ามาติดตั้งภายในรถถังได้ จึงส่งผลให้รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น สามารถโจมตีเป้าหมายของศัตรูนะครับ ได้เป็นจำนวนมาก หรือสามารถทำการโจมตีซ้ำ เพื่อให้ศัตรูนั้นหมดสภาพการรบได้นั่นเองครับ รวมทั้งนะครับ รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น สามารถใช้มุมกดนะครับให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้ในบริเวณเนินเขา ซึ่งการใช้มุมกดนะครับถือเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากในการต่อสู้นั่นเอง ซึ่งการใช้มุมกดของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ จะช่วยพัฒนาศักยภาพการรบของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั้น ให้มีประสิทธิภาพการรบเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ รวมทั้งในเกราะและในป้อมปืนนะครับ และในตัวถังของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ ยังมีประสิทธิภาพ เพราะสามารถป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูได้นั่นเองครับ แต่จุดอ่อนนะครับของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าภายในป้อมปืน ซึ่งเป็นบริเวณนะครับพับขึ้นและพับลงนะครับ ของมุมเงยนะครับ และมุมกดนะครับ ของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง ถ้าหากโดนโจมตีในบริเวณจุดนั้นโดยตรงนะครับ อาจส่งผลให้รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ หมดสภาพการรบไปได้นั่นเองครับผม จึงจำเป็นจะต้องมีการระมัดระวังในการเล่นนะครับ หรือการนำรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ ไปใช้งานจริงในสนามรบนั่นเองครับผม และนี่คือข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับความคิดของผมนะครับ เกี่ยวกับรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับผม และในส่วนของท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นต่างอย่างไรเกี่ยวกับรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อเป็นการแสดงออกนะครับว่าในความคิดที่ท่านผู้ท่านนะครับ รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนั่นเองครับผม และนี่คือข้อมูลความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ อี หนึ่ง นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ E หนึ่ง เราจะเห็นได้นะครับว่ารถถังกลาง T ห้าสิบสี่ E หนึ่ง นะครับมีความสำคัญต่อกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก เพราะในเรื่องของการพัฒนาระบบการยิงแบบต่อเนื่อง หรือการยิงแบบแมกกาซีนนั่นเอง จึงส่งผลให้รถถังกลาง T ห้าสิบสี่ E หนึ่ง นะครับกลายเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบการยิงแบบต่อเนื่อง หรือการยิงแบบแมกกาซีนนั่นเองครับผม แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลนะครับของรถถังกลาง T ห้าสิบสี่ E หนึ่ง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์นั่นเองครับผม และถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารใดๆก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำนั่นเองครับผม และถ้าหากข้อมูลของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะครับก็อย่าลืมเก็บบันทึกเอาไว้และกดส่งแชร์ต่อนั่นเองครับผม และสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงนะครับสำหรับช่องของ Captain O Story นะครับตัวผมนะครับ Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนั่นเองครับและสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ